กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ และคุณอยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ แล้วที่มาของคลิปนี้นะครับผมก็คือวันหนึ่งนะครับผมได้เล่นโหมด ซี โอ วี นะครับค่อนข้างที่จะดึกระดับหนึ่งเลย แต่ก็เจอเหตุการณ์บางอย่างที่มันค่อนข้างที่ผิดปกตินะครับผมตั้งแต่ต้นเกมยันโอ้โหจบเกมอะและเหตุการณ์มันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมประมาณว่าป่าผมแทบไม่ได้เล่น <laughs> อยู่ไหนมันรู้หมด และเกมนี้ที่สำคัญต้องจับตาดูลิเลียน่าฝ่ายตรงข้ามให้ดีๆนะครับผมแบบโอ้โหมึงไม่ใช่แล้วมึงมีเนตสังสาระแล้วเนี่ย มันเห็นได้ไง มีคนปกติที่ไหนเขามาเช็คแบบนี้วะแต่ก็ยังไม่แน่ใจ จานาคอสผมโคตรจะเซ็งจัดเลยนะผมประมาณว่าเย็บแหม่มวยด้วยเว้ยไม่ได้ฟาร์มเลยดิอยู่รวมเพื่อนมันไม่เรนพอแยกเดียวเข้าป่าฟาร์มมันเว้นกูหมดเลยนี่ทุก skill โดดใส่กูเลยยีหน้าทีมผมเป็น off นะครับผมก็เหมือนจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยบอกเพื่อนใจเย็นนะครับผมสักพักหนางก็ตายไม่ต้องห่วง <laughs> สักพักหนางก็ลองเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็สวนกลับมาเลยนะครับว่าแต่มันโปอ้าวมันโปได้จันสูจังได้จันยีหน้าผมนี่โอ้โหสุดจัดเลยเดี๋ยวกูเอาให้วะซันสักพักไหน <laughs> นาคอสผมมีร้องใหญ่เว้ยนี่ไอ้เทลกูก็ว่าใช่มันกล้าเล่นเกินไปนี่เอาง่ายๆนะครับผมตอนนี้ในทีมผมนาคอสนี่โดนจัดโดนหนักกว่าเพื่อนนะครับผมส่วนยีท่าอยู่เลน off ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกจนกระทั่งป้อมแตกใกล้จะหมดแล้วดาก็แบบโอ๊ยมึงผู้ใช้คุณใสนี่ เอาละครับคุณผู้ชมเอาเงินมาเติมเกมดีกว่าเอาไปเติมโปรนะครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเกมที่ดีนะจ๊ะต้องนี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเอ๊ะจำได้ว่าเพจแกงผมไปเร็วๆนี้นี่หว่าเอาเป็นว่าไปขายต่อแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าจะเติมเพจนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับใช้ Code ส่วนลดของผมใต้ description นะครับผมรับส่วนลดเพิ่มไปเลยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะจำไหมครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เดียวครับผมที่ไหนทุกคนสาม สอง หนึ่งเจยุ้ยเติมเกม <laughs> และเกมนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับผมแพ้ไปแบบโอ้โหแพ้แพ้แบบแพ้แพ้แพ้แบบของแท้เลยนี่ <laughs> ก็คือตัวผมนะครับก็โอ้โหโดนหนักอยู่แต่ผมก็พอเล่นได้ไงแต่นาคอสนี่ <laughs> ว้าย โดนแทบไม่ได้ฟาร์มเลยส่วนยีน่านี่โอ้โหยืน off สบายสบายไปเพื่อนเขาร้องป้อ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 ยีน่าประมาณว่าอะไรโป อะไรกังฟูแพนด้ามาจากไหน <laughs> พอผมกดเข้ามาสองอัมก็น่าสงสัยเพิ่มขึ้นแล้วยังไงล่ะเอาเอายังไงอะคราวนี้ผมเลยตัดสินใจเข้าไปดู replay fight ย้อนหลังครับผมและแน่นอนผมไม่ได้กล่าวหาแบบมั่วๆโดยที่ไม่มีหลักฐานนะครับผมหลักฐานคราวนี้มันชัดแจ้งแจ่มแจ่มมากก็คือลัมเบอร์เขานี่ก็เม็ดส้มนะครับผมโอ้ก็เก่งสุดยอดโคตรจะเก่งเลยส่วนเทลนี่ก็เล่นดีแล้วก็นาคอสสงสัยว่าเทลก็ใช้โปรด้วยแล้วค่อยไปเช็คเทลทีหลังแต่ตอนนี้เช็คคนที่น่าสงสัยที่สุดก่อนลิเลียดา <laughs> เปิดเกมมานาคอสร้องผมก็งงมันร้องอะไรของมันวะพอผมมาดูย้อนหลังแค่นั้นแหละ เบมเบม <laughs>
ปกติมันเช็คพุ่มนี้กันด้วยเหรอวะ
ผู้ใช้งานคุณใสเขากาจะไม่เอาเนียนไม่เอาอะไรหน่อยเหรอวะผมก็งงใจช็อตนี้ผมก็ไปแล้วมุดพุ่มขวาปั๊บปั๊บเฮ้ย
มึงรู้ได้มึงไม่ใช่แล้ว
แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าเขาจะเป็นผู้ใช้คุณใสหรือเปล่าหรือผมอาจจะเดินพลาดเขาเห็นแบบแวบๆอะไรประมาณนี้แต่ผมผมเริ่มสงสัยแล้วสงสัยหนักมากผมก็เลยคิดว่าเออถ้ากูไปมุดพุ่มแช่พุ่มเพื่อพิสูจน์ไปเลยมันจะได้ผลไหม
สรุป สรุป สรุปได้ผลนะครับผมอีกสักพักเดี๋ยวลองดูเลย
ผมเลยมามุดที่พุ่มขวานะครับผมแบบต่ำสุดเลยถ้ามึงจะเช็ค
มึงไม่เป๊ะขนาดนี้หรอก ผมโอ้ชัดเจนเลยผู้ใช้คุณใสนี่ดีไม่ดีมันมีสายเวทย้อนกลับด้วยที่ของเข้าตัวเป็นหาก้มนะมึง
แล้วก็มันมีหลายช็อตที่ผู้ใช้คุณไสยแบบ
โอ้ นาคอนี่หวานเจี๊ยบเลย bro นาคอบอกไอ้ใครกูใครนี่ยีน่าบอกเล่นอะไรกันวะ คนใต้ไม่พอใจอย่างแรงเลยนี่ยีน่าบอกกูไหวคลิปไปสักพักกูไม่ไหวแล้วพี่บ่าว
แล้วมันก็มีจังหวะหนึ่งที่ผมแบบ
เอ๊ะมึงชัดยิ่งกว่าชัดเลยเหรอแบบเหมือนนี่ไงมึงเช็คได้ยังไงเดี๋ยวโอ้ชัดเจนพี่บ่าวผู้ใช้คุณสายผู้ใช้คุณสายระดับอบตนี่ไม่ใช่พิเศษแต่เป็นระดับอบตมันเอาสุดไม่เอาทรงเลยดิมันเอาสุดไม่เอาเนียนเลยมันต้องพี่บ่าวคนนี้
เอาง่ายๆนะครับผมก็คืออายแกบ่เอาทรงบ่เอาเนียนเลยเอาสุดอย่างเดียวไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> ช็อตนี้ต่อให้ไม่ hack แบบก็น่าจะเห็นอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนคอยสอดส่องให้อยู่แต่ ไม่เอาทรงเลยอ่ะพี่แกเอาสุดไม่เอาทรงเลยอ่ะนาคอสผมบอกโอ๊ย
โอ้ยเบียร์เบาอ่ะสัตว์เปรตนี่กูไม่ไหวแล้วนี่
แล้วทีมพวกเขาก็รวมมาจบบ้านที่เลนล่างนะครับผมการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะครับผมอย่างกับอบตหนองจอกปะทะกับแมนยูแบบ full team สมัยโรนัลโดยังฟิตๆอยู่อ่ะสุดท้ายก็แพ้ไปแบบโอ้ย พี่บาวเวอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งที่นาคอสพี่บาวเวอร์ค่อนข้างที่จะสงสัยนะครับผมก็คือเทลแอนนาสนะจ๊ะแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าคนนี้น่าจะไม่ใช่โปรหรอกเขาแค่น่าจะเป็นคนที่เล่น safe มากๆถ้าไม่มีเพื่อนค้ำเพื่อนแลกให้ก็ไม่กล้าเข้าอะไรประมาณนี้และช็อตนี้ก็ไม่น่าจะใช่โปรนะครับผมเดินมาดุมๆขนาดนี้เป็นผมผมก็เห็นน่ะเพราะในในเกมเกมจริงเนี่ยเราจะเห็นแบบแวบๆอะไรประมาณนี้แล้วพอรู้ว่าโอ้ยโดนกดขนาดนี้โยกไปครับนู่นป้อมสองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เล่นค่อนข้าง safe นะครับผมเพราะว่าเพื่อนเนี่ยอยู่เลนกลางแล้วก็รอให้เพื่อนมาเติมเลนกลางก็โป่งโป่งโป่งปุ่มเรียบร้อยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่โปรหรอกคนเนี้ยโอเคดูไปดูมาสักพักผมพอจะรู้แล้วสาเหตุที่นาคอสร้องเฮ้ยมีบ้าโปร <laughs> เอาไปกินสามสี่นัดลวกเลยสรุปคนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่โปรหรอกครับน่าจะเป็นคนที่เล่นค่อนข้างที่จะ safe มากๆแล้วก็ด้วยความที่ว่าเกมมันนำอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบเกมนำทำอะไรก็ดูดีอ่ะและผมเลยย้อนกลับมาดู
น้องหนุ่ยลิเลียเจ้าเก่านะครับผมในคราวนี้ผมจะดูแบบช้าๆเลยให้มันรู้ว่าเอ๊ะตรงไหนวะมันจะชัวร์ตรงไหนว่ามันจะโป๊ะตรงไหนวะเพราะคนที่เขาเอาสุดไม่เอาทรง <laughs> เป็นนักไสยเวทโอ้ยระดับอบตแบบมันไม่น่าจะใช่อ่ะคนปกติมีที่ไหนเข้าพุ่มนี้ปุ๊บอ่ะ คุณจะเช็คตรงไหน นี่เลยเช็คเลย <laughs> แล้วไปเช็คตรงนั้นทำไม ผมก็งงแล้วหนึ่งกลุ่มอ่ะตอนเนี้ยช็อตแรกผมยังไม่ได้ลองนะแต่พี่บ่าวดาคอสผมโอ้ยพี่บ่าววะแปลกๆแล้ววะ มันมีของนักคุณใสระดับอบตนี่ผมเฮ้ยน่าจะใช่อะคิดไปเองโดเออเขาก็น่าจะ skill มั่วเช็คมั่วๆไปประมาณนั้นคิดมากแล้วช็อตนี้ผมเอ๊นี่ว่างๆไม่มีคนเห็นนี่เข้าพุ่มนี้ดีกว่าปั๊บผมไม่รู้ว่าช็อตนี้เขาจะเห็นหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะเห็นแหละถึงได้เข้ามาแบบว้าว ว้าวดีนะผมมีอีเอสะบัดบ๊อบผมเลยรอดมาได้ส่วนนาคอนว้าว พี่ไวเดินสายน้ำเลยรอดมาได้ตามผมก็เริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วแต่ผมก็คิดว่าน่าเขาเขาน่าจะเห็นแหละผมมันจะมีอยู่ช็อตอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมไปพิสูจน์แล้วก็ผมพูดว่าพี่บ่าวว่า มันผู้ใช้คุณสายระดับอบตและเกมเกมนี้มันไม่ได้นานเลยนะครับผมประมาณเก้านาทีมั้งนะผมจำไม่ผิดมันก็จบแล้วสรุปยีน่าผมไม่ได้เอาให้เลยครับโดนเขาเอาอย่างเดียวยีน่าบอกไม่เป็นไรกูเอาให้เพื่อนกูเอาให้มันยังไม่รู้ไงว่าอีกฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับอบตผมนี่เดินมั่นใจเลยว่ามึงอยู่แถวๆนี้ทีมทีมกูสามสี่คนไม่มีแพ้โอ้กี้ โอ้มันห้าเลยนี่น้องบ้าวะ ผมมั่นใจทีมผมมาสี่คนยังไงมันน่าจะชนะไฟสรุปผมมาห้านาคอสทีมผมนี่ร้องเลยนี่ร้องเทลก็ไม่ได้นาคอสก็ไม่ได้เสียมันทุกอย่างเลยนี่ฝ่ายตรงข้ามเว้ย รู้มือแล้วหลังจากนี้ผมสงสัยสงสัยลิเลียหนักมากสงสัยแบบสงสัยสุดๆผมตัดสินใจเอ๊ะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเพื่อพิสูจน์เรื่องครั้งนี้ดีผมเข้าพุ่มขวาเลยคนปกติอ่ะเขาไม่เช็คต่ำขนาดนี้เขาจะเช็คไม่ตรงกลางก็แถวแถวเนินเนินสูงฝั่งเขาอ่ะเข้าใจไหมแต่นี่เออหือชัดเจนจำแจ้งเอ้ยผู้ใช้คุณใสระดับอบตนี่น้องบ่าวเอ้ยไม่ใช่น้องหนุ่ยเอ้ยแต่ผมก็มีความคิดแบบในหัวแวบๆนะครับผมแบบเอ้ยเขามันใช่เหรอเขาน่าจะดวงดีเช็คโดนเฉยๆหรือเปล่าแต่พอมาดู replay ย้อนหลังนี่ผมมั่นใจได้น้องวาวเอ้ยไม่ใช่น้องหนุ่ยเอ้ยชัดเจนผู้เล่นเก่าพีวีวะเนี่ยไดโนเสาร์มั่งบินได้ <laughs> แล้วดูช็อตนี้นะครับผมก็เอะใจอีกรอบนึงทำไมมันเช็คไม่โดนหรือจงใจอะไรยังไงแต่เอ๊ะทรงเหรอ ทรงเหรอเอาทรงเหรอทั้งๆที่มึงไม่ทรงกับกูไปรอบดึกเลยนะเพิ่งจะมาทรงตอนนี้แต่ผมก็มาเอะใจครั้งอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคโอเคที่เช็ครอบนั้นอะเช็คพลาดหรือไม่ก็ทรงแต่ที่มาเก็บงานรอบนี้ไม่ใช่น้องหนุ่ยไอ้ไดโนเสาร์บินได้ อาร์ พี จี ไม่มีจำกัดเลยนี่นาคอสบอกโอ้ยกูฆ่าป่ามันได้กำลังจะแอคเลยโดนคุมกำเนิดซะก่อนเย็บมา ว่าดอกมันเพื่อนี่ไม่ไกลกูได้ฟาร์มเลยนี่
และช็อตนี้เป็นช็อตที่จ้าเอ๋เบบี้ทำผมสะดุ้งเฮือกเลยนะครับผมคือผมเดินมาปกติของผมนี่แหละ
เอลลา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 เฮ้ย bro ผู้ใช้คุณไสยว่าผู้ใช้คุณไสย ระวังตัวดีๆนะผู้ใช้คุณไสยระดับบอบต วันหนึ่งที่ไสยเวทย้อนกลับมาเว้ยไสยเวทย้อนกลับก็ของเข้าตัวเลยเป็นหาก้อนเลยนะบอกไว้ก่อนนี่
เดินก็ไปสะบัดช่วยนาคอนนะครับผมสุดท้ายผมตายอย่างน้อยนาคอก็รอดเอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ใช้คุณไสยหรือเปล่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมดูแลสุขภาพนะจ๊ะ
มั่ว